คุณครูกุ้งรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ใส่ชุดฟรีสไตล์มาทำงานในวันนี้
ชอบมากเลยค่ะ สะดวกสบายดีแล้วก็ได้เลือกชุดที่ตัวเองชื่นชอบด้วย
มีความรู้สึกยังไงคะที่โรงเรียนของเราวันนี้ใส่ชุดฟรีสไตล์มา
รู้สึกสบายมากเลย
ก็ดีค่ะ ดีใจที่ได้ใส่ตามสไตล์ตัวเองค่ะ
รู้สึกดีใจมาก สนุกมากครับ
ไง
รู้สึกดีมากเลยค่ะ จะได้แต่งตัวสวยๆค่ะ
รู้สึกใส่สบายมากเลยค่ะ รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ สวยค่ะ รู้สึกใส่สบายมากๆเลยค่ะ รู้สึกหล่อมากเลยค่ะ รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสบายเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเกือบ40 องศาจะตายอยู่แล้ว
รู้สึกดีค่ะที่ได้แต่งตัวแบบ
โอเค รู้สึกไงคะ
รู้สึกมีความสุขมากค่ะ